นาเกลือ
แรง
โอ้ลงไปแย่มากอ่ะ
เมาค่ะ สาวสาวบงนะ
ทำนาแล้วมันขาวอย่างนี้ได้ไง
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
เขาไม่พยักหน้า
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงาม มาเที่ยวดาวที่นอก
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทำน้อง ก่อน
อยากไปรู้จักที่สมุทรสาคร
นะ
ที่ว่าว่าพูดมากลัวไม่ จริง
ที่ทำนาปลูกข้าว
ลงมาถึง
รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอพ่อจะว่า
วิธีการ อำพรางอำพราง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงจริง
หนุ่มนาข้าวรักไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
วี ยี่สิบสาม และ วี ยี่สิบสี่ หนุ่ม Tao กับสาวจอยนะครับ เชิญคุณแมว
เอ่อก็ ก็ตามตามที่เห็น มาตรฐานของ แต่ละคนก็ตามมาตรฐานนั้นนะนะ คือ Tao ไม่ต้องกังวลนะ เรื่องการร้องเราอาจจะไม่ได้เป็นนักร้องแบบจัดจ้านอะไรมากมายคือ อย่างที่บอกอะสมมติว่าเราจบไปจากโรงเรียนนี้แล้วเนี่ย เราอาจจะไปเป็นอะไรก็ได้
นักแสดง
นักแสดง
เล่นละครเวที
ได้เยอะแยะมากมาย เอ่อถ้าสมมุติว่าวันหนึ่ง Tao ออกไปเป็นพระเอกละคร Tao จะเป็นพระเอกละครที่ร้องร้องเพลงดีมาก เข้าใจป่ะ เพราะว่าพระเอกละครที่พี่เคยเจอมาหลายคนที่ต้องมาพี่ที่ต้องทำงานร้องเพลงด้วยเนี่ย พี่เจอแบบนี้พี่ถือว่าเป็นบุญละ มีหนักหนากว่านี้เยอะแบบถึงประมาณโอ้แม่เจ้าแต่ว่าเราก็ต้องทำอ่ะเหมือน เหมือนทำสมเสร็จให้ร้องเพลงได้
โอ้โห
หนักไปหน่อยไหม
ก็แต่แต่แต่
นะ
แต่สนุกสนุกด
แต่ก็ โอเคโอเคสีนุกดี
โอเค จอย
จอย
จอยนี่มหัศจรรย์มากเลยเวลาแบบ
อืม
จากวันแรกที่แบบกำแพงหนูหนำมากอ่ะแล้วหนูร้อนแล้วตาหนูจะแบงค์อ่ะตาหนูแบงค์หนูเสียงดีมากแต่ถ้าหลับตาแล้วมองจอยจะดีมากแต่ลืมตามองจอยแล้วจะแบบอุ๊ย
อืม อืม
ตอนนี้หนูเปลี่ยนแบบเยอะมากแล้วหนู
อืม
ชัดเจนเวลาเขาเล่าอะไรหนูเห็นหนูมีลูกเล่นฟังไว้ด้วยแล้วเออดีดีเชียร์ดีเชียร์ค่ะเออเป็นโฟนสไตล์
อืม คนก็เริ่มอินว่าอุ้ย
เออ
เฮ้ย feel อะไรจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งถูกแล้วเป็นอย่างนั้น
เออไม่ตอนแรกก็เป็นห่วงจอยมากนะจะเปลี่ยนได้ไหมจะออกมาจากกำแพงได้ปะแต่เออออกมาได้
อืม ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ชัดเจน
ดีใจด้วย
อืมจอยรู้ไหมว่าเออ
ดีใจด้วย
สาวหน้าเกลือคนนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ไม่รู้เหรอ
ชื่ออะไร
รู้ไหม
ยุพินไง
ยุพิน
ชื่อยุพิน
ยุพินไง
ก็มีอยู่มีอันเดียวเขาบอกตัวยุพินอยู่สมุทรสาครไงอ่าแหมทายถูกด้วยโอเคเพลงต่อไปเลย
อืม อะไร อ๋อ
ไปกดพอสตรงนู้น
อ้าว
ต้องไปกดตรงนู้น
ฮะ
เออดาวหน้าเด็ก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 หน้าใส
ปิด
เออ
เด็ก
ใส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 
เออ
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
ตาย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 ทำไมหน้ามันใสได้ขนาดนั้น
อ่ามา คนแบวจะมา
เนาะ
เอาแล้ว
ออร่าออกมาเต็มที่เลย
เออ
Tao เอ้ย
เอาแล้ว
มาพัง
แผ่นเจ๊งหรือเปล่า
เพลงเนี้ย เอาอ๋อง
เอาเฟรม
เหลือใครเนี่ยเหลือของอ๋อยเหลือของเจมส์ที่เป็นเมา แล้วก็ เหลือใครอีกอะ
เฟรมคชา
ใครแบบเฟรม
เพลงเดี่ยว
เฮ้ย
ฮัลโหล ช่วยด้วย
มา
สองเพลงต่อไปนี้น่าสนใจ
มาไหม
ใช่ปะ
มากทีเดียวฟังแล้วต้องติดตามนะครับเป็นการเปรียบเทียบระหว่างความรู้สึกของตนเองกับผืนดิน
เลยกรอบเลย
ผู้ที่
อ๋อ
อีกนาน
โอ้
ตุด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 
นอนกันเยอะๆนะวันเนี้ย
นอนมาแล้วนี่
นอนกันเยอะๆเลยนะนอน
รู้สึกดวงไม่ค่อยดีไงไม่รู้
ฮะ
สนุกแน่อาทิตย์หน้า
สนุก
สนุกกิ๊บเก๋บริก้า
นะ รู้สึกจะเบาแรง
กิ๊บเก๋บริก้า
ตกลงวันพฤหัส
ฟังนานมาก
วันพฤหัสพี่ดีต้องมา
ต้องมาใช่ไหม
ต้องมาค่ะต้องมาค่ะ
อืม ก็เราก็นั่งดูอยู่ที่บ้านคนเดียวเหงาใช่
ของเป็นผ่านจอทีวี
อืม
ไม่ได้
มันเป็นอะไรมาก
<laughs>
เฟรมดูหล่อได้นะรู้ป่ะลูก
อะไรนะครับ
ดูหล่อได้เลยนะเวลาแบบเอออยู่บนเวทีโก้หล่อเชีย ไม่ได้
ตอนนะ
<laughs> ในบ้านอาจจะยับเยินบางทีแต่บนเวที
<laughs> เออนะ มัน
หน้าใส
นะเออทำไมอ่ะ
อืมโก้เชีย
พออยู่ข้างล่างเนี่ย
มาเป็น character ของเขา
เออ เหมือนเนี้ยเออที่ใครบอกว่าจิ้งเหลนอ่ะ
จริงเลยอืม
ใช่ไหม หันเร็วอ่ะตึ๊ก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 
อืม แต่อยู่บนเวทีมีสมาธิ
อืม
Hyper hyper อืม
พ่อแม่ ค้าง
เจ๋งว่ะเนี่ย
แผ่นเสีย
ค้างเหรอ
แผ่นเป็นที่แผ่นอ้าว
โอ้ my god
เอามาสูดสูด
ถู